สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่แมนยูจะทัพอย่างไรหากคริสเตียโนโรนัลโดคุมทัพแทนที่โซชา โรนัลโดยังสืบทอดตำนานของเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต่อไปนะตั้งแต่กลับมาโรงละครแห่งความฝันในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทำไปแล้วทั้งหมด4ประตูจาก4เกมแรกแม้ว่าอายุ30ปีแล้วนะครับแต่ทักษะลูกหนังของเขาเนี่ยยังไม่มีท่าทีว่าจะลดประสิทธิภาพแม้แต่น้อยเลยตามอายุและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ได้รับการคาดหมายและยกให้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอนาคตแทนโซชาอย่างแน่นอน โดยทีมเซอร์วูดครับอดีตผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกเชื่อว่าผู้เล่นหมายเลข7นะครับคนปัจจุบันของทัพปีศาจแดงจะกลายเป็นบอสใหญ่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในปี 2023 อย่างแน่นอนโดยเขากล่าวดังนี้ไอเด็กนั่นจะกลายเป็นผู้จัดการทีม 100% ผมกล้าพนันเลยนะว่าเขาจะกลายเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน 18 เดือนข้างหน้าการออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ของทีมเซอร์วูดได้ทำให้หลายคนพูดถึงการจัดทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอนาคตที่มีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นหัวเรือใหญ่ว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไร เอ็กเพรสสปอร์ตครับจึงคาดการณ์ว่า 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับภายใต้การนำทัพของซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสว่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรรวมถึงนักเตะใหม่ 3 รายที่เขาอาจจะคว้ามาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเป็นดีนเฮนเดอร์สันเนื่องจากดาวิด เดเคอาเนี่ยจะมีอายุครบ 32 ปีในซัมเมอร์ปี 2023 และแม้ว่านั่นไม่ใช่อายุที่ถือว่าแก่สำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูแต่อย่างใดแต่ตามคาดว่าดีนเฮนเดอร์สันนั้นจะสามารถก้าวขึ้นมาและกลายเป็นตัวเลือกแรกสำหรับนายทวารของทัพปีศาจแดงเมื่อถึงเวลานั้นดีนเฮนเดอร์สันนั้นเป็นนายทวารเบอร์หนึ่งของโซชาในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วแต่ดาวิด เดเคอาครับก็สามารถเริ่มต้นซีซั่นใหม่นี้ได้อย่างยอดเยี่ยมหลังดีนเฮนเดอร์สันนะครับต้องต่อสู้กับโควิด -19 และหายจากเกมเป็นนานในช่วงปรีซีซั่นและเชื่อว่าดีนเฮนเดอร์สันนะครับจะสามารถกลับมาเป็นตัวเลือกแรกสำหรับตำแหน่งนายทวารให้กับทัพปีศาจแดงแต่หากว่าเขาไม่สามารถผลักดันตัวเองให้กลายเป็นเบอร์หนึ่งนายทวารแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ก็คงเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจไม่น้อยในแนวรับประกอบไปด้วยดาโลครับวาราน วิกตอร์ลินเลิฟลุคชอถ้าดาโลนะครับยังอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2023 และยังต้องพัฒนายกระดับฝีเท้าของเขาขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเชื่อว่าโรนัลโดนะครับจะใช้บริการของเพื่อนร่วมชาติของเขายิ่งมากกว่าอารอน วันบิสกาในตำแหน่งแบ็คขวาลุคชอสามารถพัฒนาได้เป็นหนึ่งในแบ็คซ้ายที่ดีที่สุดของยุโรปไปแล้วในเวลานี้และจะยังคงอยู่ในฟอร์มเช่นนี้หรือบางทีนะครับอาจจะดีกว่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเมื่อถึงเวลานั้นเพราะฉะนั้นนะครับเขาจะยังเป็นตัวเลือกแรกสำหรับตำแหน่งแบ็คซ้ายของยูไนเต็ดอย่างแน่นอน ส่วนแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับกัปตันทีมคนปัจจุบันที่มีจุดอ่อนคือช้าและเขาจะมีอายุครบ 30 ปีในปีซัมเมอร์ 2023 เพราะฉะนั้นจึงเป็นไปได้ว่าโรนัลโดนะครับอาจจะเลือกซื้อมัตชายโดลิกคนที่เคยร่วมมาเล่นกันกับทัพมาลายยูเวนตุสมาแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เพราะสตาร์ทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับว่าคือหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในยุโรปในขณะที่ราฟาเอล วารานครับที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมกันกับโรนัลโด มากถึง 4 สมัย กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็ยังถือว่าเป็นกำลังหลักให้กับทัพปีศาจแดงภายใต้การคุมทัพของคริสเตียโนโรนัลโดหลังจากปราการหลังแชมป์โลกชาวฝรั่งเศสรายนี้นะครับได้พิสูจน์ตัวเองและก็เริ่มต้นได้อย่างแข็งแกร่งกับฟุตบอลอังกฤษเรียบร้อยแล้วขยับขึ้นมาครับเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์จะต้องประกอบไปด้วย รูเบนเนเวส พอล ป็อกบา และก็บรูโน่ เฟร์นันด์สชัดเจนแล้วนะครับว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องเป็นกองกลางตัวรับเกรด A อย่างมากและก็ตกเป็นข่าวกับรูเบนเนเวสตลอดซัมเมอร์นี้ถ้าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับหลังจากที่โรนัลโดกุมบังเหียนแน่นอนว่า CR7 นะครับจะมีชื่อของเพื่อนร่วมทีมของเขาในทีมชาติโปรตุเกสอย่างรูเบนเนเวสที่อยู่ในช็อตรายชื่อแน่นอนครับ ส่วนอนาคตของพอล ป็อกบาครับที่คลุมเครือมานานแสนนานนะครับ ดูเหมือนว่าหลังจากที่ปีศาจแดงได้ตัวของโรนัลโด ราฟาเอล วาราน แล้วก็เจดอน ซันโชมาร่วมทัพทำให้มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะเลือกอยู่กับปีศาจแดงต่อไปในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดถ้าดาวเตะเฟรนช์แมนรายนี้เลือกที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปเขาจะได้ประสานงานร่วมกับนักเตะสัญชาติโปรตุเกสอีกคนหนึ่งนั่นก็คือรูเบนเนเวสและก็บรูโน่ เฟร์นันด์สแล้วก็แน่นอนว่าถ้าโรนัลโดจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมของทัพปีศาจแดงจะหมายความว่าเขาไม่ได้สวมเครื่องแบบผีและถล่มประตูให้กับยูไนเต็ดต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาจะชักชวนคาริมเบนเซม่าอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาที่เรอัลมาดริดที่ย้ายมาเล่นที่อังกฤษเพื่อเติมช่องว่างของเขาแทนจริงอยู่ว่าตอนนั้นนะครับเบนซูม่าเองจะอายุ 33 ปีถือเป็นช่วงปลายชีพการค้าแข้งแต่เขายังถล่มประตูได้อย่างมากมายอย่างต่อเนื่องแบบน่าทึ่งให้กับลอสบังโกสในตอนนี้แล้วก็ไม่แน่ว่าเขาอาจจะสนใจในการหาความท้าทายครั้งใหม่ในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะกับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่บนกรองอังกฤษไม่ว่ายูไนเต็ดนะครับมีนักเตะพรสวรรค์มากมายในแนวรุกสำหรับอนาคตโดยทั้งมาคัส แรชฟอร์ด เจดอน ซันโชและก็เมสันกรีนวูดมีความเป็นไปได้ว่าฝีเท้าของพวกเขานั้นจะยิ่งน่ากลัวมากยิ่งขึ้นกว่านี้ในอีก 2 ปีข้างหน้าหรือปี 2023 และนี่คือหน้าตาของทัพปีศาจแดงที่มีคริสเตียโนโรนัลโดกุมบังเหียนนะครับ สำหรับข่าวต่อมาครับโรนัลโดเราแข้งแมนยูคืนฟอร์มด่วนคริสเตียโนโรนัลโดครับยอดกองหน้าชาวโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกล่าวกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้กลับมาตั้งหลักแล้วก็เค้นศักยภาพที่แท้จริงออกมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดแพ้กับแอสตันวิลล่า 0-1 ในศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์กันยายนที่ผ่านมาครับเป็นการสร้างความเจ็บปวดให้กับแฟนบอลยูไนเต็ดอย่างมากมายวิลล่าได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 88 ครับจากการโขกสุดเฉียบของคอสนีเฮาส์ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีโอกาสทองอีกครั้งหนึ่งในการทำประตูตีเสมอเมื่อได้ลูกจุดโทษแต่ทว่าบรูโน่ เฟร์นันด์สครับซัดบอลข้ามคานไปแบบไม่มีลุ้นส่งผลให้ปีศาจแดงนะครับปราชัยคาบ้าน2นัดติดหลังจากที่พึ่งพ่ายกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 0-1 ในศึกคาราบาวครับรอบ 3 ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา นี่เพิ่งเริ่มต้นก็จริงแต่ในเกมการแข่งขันสุดหินอย่างพรีเมียร์ลีกทุกๆคะแนนมีความหมายเราจำเป็นจะต้องตอบสนองแบบทันทีและกลับมาตั้งหลักให้ได้แล้วก็ได้แสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเรามาดาวเตะวัย 36 ปีได้กล่าวโพสต์ข้อความบนอินสตาแกรมส่วนตัว สำหรับข่าวต่อมาครับ เสือเหลืองบริเชียดอร์ทมุนด์ครับตกเป็นข่าวคราวว่าอยากจะทาบอองโตนี่มาเชียลครับกองหน้าชาวฝรั่งเศสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อดึงตัวไปเป็นตัวแทนของเออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ที่เตรียมย้ายสังกัดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าจากการรายงานของสปอร์ตวันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาดอร์ทมุนด์เตรียมพร้อมสำหรับการสูญเสียฮาแลนด์นะครับในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าโดยมองหาตัวแทนของกองหน้าชาวนอร์เวย์รายนี้ โดยเฉพาะติโมเวเนอร์ครับกองหน้าทีมชาติเยอรมันของเชลซีครับล่าสุดมีชื่อของมาร์ซิยาลกองหน้าฟอร์มฝืดของปีศาจแดงถูกบรรจุในลิสต์รายชื่ออีกคนครับมาร์ซิยาลย้ายมาจากโมนาโกมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ปี 2015 ด้วยค่าตัวเบื้องต้น 36 ล้านปอนด์แต่หัวหอกชาวฝรั่งเศสรายนี้ทำผลงานขาดความคงเส้นคงวาและก็ยังใจไม่สู้ตามแบบฉบับของนักเตะปีศาจแดงในอดีตแม้โซชาเองจะเปิดโอกาสให้กับมาร์ซิยาลนะครับลงเล่นในซีซั่นนี้ไปทั้งหมด 6 นัดก็ตามแต่กองหน้าวัย 5 ปีรายนี้ยังเป้าสะอาดซะเหลือเกินยังไม่มีประตูนะฮะแล้วก็แอสซิสต์อีกทั้งยังแสดงภาษากายที่น่าผิดหวังในเกมพ่ายกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 0-1 ที่ตกรอบของศึกคาราบาวคัพที่ผ่านมาช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีข่าวตกเป็นเป้าวิจารณ์ในวงกว้างนะครับตามการรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพร้อมพิจารณาปล่อยมาร์ซิยาลออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเช่นเดียวกันหากได้รับข้อเสนอไม่ต่ำกว่า 40 ล้านปอนด์นะครับก่อนมีรายงานเพิ่มเติมว่าดอร์ทมุนด์เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับให้สนใจกองหน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้ของปีศาจแดงโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะทำไมไม่ทำเป็นแบบดิวสลับตัวนะฮะในส่วนของกับฮาแลนด์ด้วยนะครับเพราะว่า ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับก็ยังวางฮาแลนด์เนี่ยเป็นเป้าหมายอันดับที่ 1 ในการเสริมทัพในรอบหน้าด้วยถ้าเป็นแบบนี้นะฮะก็น่าจะเป็นดิวสลับตัวแล้วก็เป็นการเพิ่มเงินนะครับฝั่งของปีศาจแดงเนี่ย ถ้าหากว่าดีลดังกล่าวนะครับมีความเป็นไปได้นะฮะทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางดอร์ทมุนด์เองนะครับแล้วก็ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับที่อยากจะได้ฮาแลนด์นะครับก็น่าจะจบลงแบบ happy ending นะฮะ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ